ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับ กับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 23 มกราคม 2026 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ลงสนามกันทั้งหมด 8 คู่ และ 3 คู่ที่ผมจะหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องแดงในวันนี้ครับ คู่แรก Philadelphia 76ers เจอ Houston Rockets คู่ 2 Washington Wizards ดวลกับไก่ทอด Denver Nuggets และคู่ที่ 3 เป็นสะพานทอง Golden State Warriors บุกมาเยือน Dallas Mavericks ตอน 7 โมงครึ่ง ไม่เป็นการเสียเวลาไปกันที่คู่แรกครับ การพบกันระหว่าง Philadelphia 76ers วันนี้เปิดเวลส์ฟาโกเซ็นเตอร์ต้อนรับการมาเยือนของ Houston Rockets โดยเจ้าบ้านฟิลาเดลเฟียครับนำโดย 3 เทพไทริสแม็กซี่ พอลจอร์จและโจเอลเอมบีดแต่ในรายของพอลจอร์จต้องรอเช็ควันต่อวันครับ ส่วน VJ Edgecombe กับโดมินิกบาโลน่าจะลงสนามอย่างแน่นอน อันดับปัจจุบันของฟิลาเดลเฟียรั้งอันดับ 5 สายตะวันออก ส่วน Houston Rockets ทีมอันดับ 4 สายตะวันตกครับ 5 เกมหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้น วันนี้จะนำโดยมัจจุราชร่างเทพเควินดูแรนต์อาเมนทอมสัน โจสโอโคกี้ จาบารีสมิธจูเนียร์ครับ แล้วก็ทางด้านอัลเพรเซนกุลเซนเตอร์สัญชาติตุรกี โดยฮุสตันเองมีผู้เล่นบาดเจ็บ 2 คนสำคัญเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดและก็สตีเฟนอดัม โดยผลงานเกมล่าสุดของเจ้าบ้านฟิลาเดลเฟียแพ้ซันมาแบบขาดลอยผลงานน่าผิดหวังครับ ส่วนฮุสตันสามารถเอาชนะสเปอร์ได้อย่างสวยงามครับ แต่ในเกมนี้คงไม่ใช่งานง่ายสำหรับฮุสตันร็อกเก็ตครับ เนื่องจากโจเอมบีดกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครับ วันนี้ขอซื้อเกมในบ้านของฟิลาเดลเฟียครับ ถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน 3 แต้มดีไม่ดีมีชนะ ไปกันต่อที่คู่ 2 พ่อมดวอชิงตันวิซาร์ดเปิดบ้านเจอกับไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ต โดยเจ้าบ้านวิซาร์ดวันนี้นำโดยไบโลคูลิบาลีคริสมิดเดิลตันครับเทรจอห์นสันคีชอนจอสและก็อเล็กซาผู้เล่นบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้คนสำคัญแม่ทัพอย่างเทรยังครับ ส่วนเดนเวอร์นักเก็ตนำโดยเจ้าพ่อมหาดังอารอนกอร์ดอนครับกับเพื่อนคู่ของเขาจามาลเมอเร่เสริมด้วยจาเลนพิกเกตสเปนเซอร์โจนแล้วก็เพตันวัตสัน เดนเวอร์แพ้มา 2 เกมรวดครับ แต่ใน 5 เกมหลังสุดยังสามารถชนะได้ 3 เกม อันดับปัจจุบันครับรั้งอันดับ 3 ในสายตะวันตกสำหรับเดนเวอร์ครับผู้เล่นคนสำคัญที่บาดเจ็บมหาเทพตัวดิตนิโคลาโยคิชครับโยนัสวลานซูนัสคาเมรอนจอห์นสันคริสเตียนบราวน์ครับผู้เล่นบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวสำหรับทีมเยือนเดนเวอร์นักเก็ตครับแต่คุณภาพชุดผู้เล่นที่เหลืออยู่ครับก็มองว่ายังดูดีกว่าวิซาร์ดอยู่ดีครับที่มีแกนหลักแค่คริสมิดเดิลตันคนเดียวเท่านั้น วันนี้เดนเวอร์น่าจะชนะได้อย่างน้อย 5 คะแนน ส่วนคู่ที่ 3 ครับการพบกันระหว่าง Dallas Mavericks ครับเปิดบ้านเจอกับสะพานทอง Golden State Warrior โดยเจ้าบ้าน Dallas Mavericks นำโดยคูเปอร์แฟลกครับแม็กคริสตี้นาจีมาเชลพีเจวอชิงตันแล้วก็แดเนียลแกฟฟอร์ดครับ 5 เกมหลังสุด Dallas ชนะได้ถึง 4 เกมแพ้เกมเดียวเท่านั้น ผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังเป็น 2 คนเดิมบังไครีเออร์วิงกับแอนโทนีเดวิส ส่วนสะพานทอง Golden State Warrior ครับนำโดยสเตฟเฟนเคอร์รีกับเดมอนกรีน เสริมด้วยเบนเดนพอตเซมสกี้โมเสสมูดี้ครับแล้วก็ควินตินโพสต์ 5 เกมหลังสุดสะพานทองแพ้เกมล่าสุดให้กับแรปเตอร์แบบขาดลอยครับในเกมที่ไม่มีจิมมี่บัตเลอร์แบบยาวๆ out of season ไปแล้วครับรวมถึงเซตเคอรี่ที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บ สะพานทองอันดับปัจจุบันรั้งอันดับ 8 ส่วนดัลลัสรั้งอันดับ 12 ในสายตะวันตก คู่นี้วิเคราะห์ตามเนื้อผ้าครับก็ต้องบอกว่าสะพานทองครับแม้จะขาดจิมมี่บัตเลอร์ก็ยังคงดูเหนือกว่าดัลลัสแมฟริกครับแม้จะออกมาเล่นเป็นทีมเยือนก็ตามครับ แต่คิดว่าเคอรี่ครับน่าจะนำทีมครับสามารถบุกเอาชนะม้าศึกได้มากกว่า 3 คะแนน ทัศนาจารย์เจ3คู่หน้าช่องแดงครับ คู่แรกการพบกันระหว่าง Philadelphia กับร็อกเก็ตวันนี้ขอกัดฟันเลือกบาสรองอย่าง Philadelphia คู่ 2 ชอบบาสต่ออย่างเดนเวอร์นักเก็ตที่-5 และสะพานทองน่าจะบุกมาชนะดัลลัสได้มากกว่า 3 แต้มในวันนี้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ